นี่เป็น บ้านของนางวิสาขา ซึ่งมีความงาม5อย่างว่าปัญจกัลยาณี มีผิวงามมีฟันงามมีผมงาม เป็นผู้ที่ ความสวย5อย่างเป็น เศรษฐีผู้ใจดี ได้ถวายอาหารบิณฑบาตต่อ พระเจ้าพระสงฆ์ต่อพระพุทธเจ้าทุกวัน แล้วก็ได้ ไป ฟังธรรมทุกวันที่ บ้านของ ที่วัดเชตวัน ฟังจน ลืมเครื่องระดาประสาทว่าใครใส่เครื่องระดาประสาทใส่เครื่องประดับ พระเจ้าก็จะไม่แสดงธรรม ก็เลยทำให้ นางก็ถอดประจำ สุดท้ายก็เลยลืม พอลืมก็ได้มา ให้คนใช้ไปเอามาแต่ว่า นางก็บอกว่าพระจับแล้วก็จะไม่ใช้ ก็จึงได้ ให้ ขายเครื่องระดาประสาทให้แก่ แต่ว่าไม่มีคนซื้อมันแพงแล้วก็มันหนัก มีคนซื้อนางก็ ซื้อของตัวเองคืนมาสร้างวัดบุพาราม โดยมีพระอานนท์มีพระโมคคัลลานะเป็นสถาปนิก ใช้เวลาการสร้างอยู่3 เดือนจึงสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ สำคัญแล้วก็นางก็ได้ เป็นต้นแบบ ในการ ถวายผ้า อาบน้ำ ฝนถวายผ้ากฐิน ก็คือเป็นบ้าน ของนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่เราได้มารู้มาเห็นมาเข้าใจ นำสิ่งที่ดี นางจะได้สิ่งเหล่านี้ก็เพราะความที่ได้ ทำบุญทำกุศลแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาไว้ บุญกุศลนั้นก็จึงได้มา เพียบพร้อมในสมัยพุทธเจ้าพระโคดมนี้ ก็ถือว่าเป็น ผู้มีความสำคัญ ของพุทธศาสนา เรามาแล้วก็ได้มารู้มาเห็น มา นำสิ่งที่ดีๆ นำไปปฏิบัติ ก็จะได้ผลเหมือนดังนางวิสาขา ที่ได้ เป็นผู้ สร้างผู้ทำแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่เรา ควรที่จะ นำไปใช้เป็นนำไปปฏิบัติ ถูกต้อง สิ่งที่ดี